นี่ครับผมพี่น้อง โอ้หลังจากที่เขาย่างปีนไปปีนมานะครับนี่เขาก็ซอยไปแล้วนะครับผมเครื่องผูแล้วพี่น้องครับผม นี่ครับคำแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็สู่ต่อไปครับพี่น้องเมื่อนักกินแซ่บๆของเขาก็ได้คำกันนี่ครับ หมูปิ้นครับหมูปิ้นหรือว่าหมูหันครับผม
วันนัดเอา
เขาหันมาได้เขาก็ปีนเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมโอ้เกี่ยวใหม่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กินไปเครื่องผูแล้วพี่น้องนี่ครับผมทีมงานเขาอยู่ทางพี่ครับผม
ทำไมอะ
นี่ครับผมโอ้ยเป็นอะไร อาการ ตรวจจ่าทำกันครับพี่น้องครับผม นี่ครับโอ้ยขักหลายครับผมหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วครับ
มันต้องผสมน้ำมัน
อีสานอินดี้
พี่น้องครับผมอีสานอินดี้Channel ครับผมวันนี้ สวัสดีครับดรเฮ็ดหยังครับผม
ผู้คนหมูครับ
สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับผม ดรนะครับผม
ดรขูดเฮ็ดหยังเฮ็ดหมาดิ
เอ็ดหมาไว้
เราเห็นหมูเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ เฮ็ดหมูน้อยมากครับว่าเขาเมนูหยังมันเนี่ย
ย่างครับผม
ย่างคือหัน
จุย หันนี่บ่
หมูหันนะเขาเฮ็ดหมูหันนะพี่น้องนี่
เอาลง
ในหมูจีมากครับหลังจากเกี่ยวเขาเจ้าน้ำแล้วนะพี่น้องนะ
เอาเลยจะเอามือมาเอา ทางหลังเอาทางหันไปตั้งแต่หันไปเขา
ครับผมจานแปลงกำลังเกี่ยวเขาครับแล้วคุณครับต้นท่อนนี่คุณ เดี๋ยวเห็นนะครับมันบังนะพี่น้องเนาะคันนึงจอดลากแล้วครับผม
หมูกี้หมากี้
หมูจีครับหมูจีว่าเป็นหมาจีเลยดิ ผมพี่น้องมาคอยมาติดตามน้ำกันต่อไปครับว่าเขาเฮ็ด นี่ครับน้ำห้อนเดือดๆเลยนี่
โอ้ยหมาตี
หมูจีหมูจีครับไม่เป็นหมาจีครับผม นี่ครับ พาไปชม พวกเจ้าเขาเจ้าใบแล้วพี่น้อง
ตั้งไว้พวกเย็นตัว
นี่ครับผม นี่ครับขั้นหนึ่งจอดล่างนะครับ ไฟท่องจอดล่างแล้วครับ ผู้ตากำลังเกี่ยวเขาลุยน้ำนะครับ ใจเย็นเด้อหัวหน้าเอ้ยเกี่ยวเขาลุยน้ำ ครับผมพี่น้อง นี่ครับ เจ้านี่ สีล่างก็นี่นะครับผม อันนี้ล่างแล้วนะครับแต่ยังไม่เรียบร้อยไปไหนนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับถ้าเอาขี้ต้มออกไปแล้วนะครับ ผมคันนี้ล่างแล้ว ล้างรถเกี่ยวนะครับกิน เห็ดหมูครับหันกินแท้ๆนะพี่น้องนี่ครับอีกคันหนึ่งเกี่ยวเขาอยู่นะครับผม นะครับจานแปลงเกี่ยวเขาอยู่ครับผมพี่น้อง ผมมาจวดจานกันไหมนะครับ เบิ้งทั้งตอนล้างรถทั้งเบิ้งตอนเห็ดหมูหันนะพี่น้องนะ เบิ้งว่าเขาเห็ดออกมาว่ามันสิได้กินแซ่บๆแล้วจะใหม่หรือไม่ใหม่ นะครับผม นะครับเกี่ยวเขาด้วยน้ำครับกู้ตาครับ เอาดีขนาดครับผม จำแท็กครับจำแท็ก เอาพี่น้องจวดจ้านกันไหมครับ หลังจากถอนขนแล้วนะครับผม ท่านดอกเตอร์กำลังทำการวิจัยนะครับวิจัยขนน้อยนะพี่น้องเห็นไหมพี่น้อง
แมน
เห็นไหมดอกเตอร์ให้นัง กำลังวิจัยขนน้อยเดี๋ยว
คนหน่อย
กำลังเอาใส่มีดโกนนะพี่น้อง บ้านเท่าไหร่ละ พี่จีดวงละบาทสมัยดวงจักบาทบุ่นนะ
5 บาทครับ
ดวง5 บาทครับผม นี่ครับกำลังถอนขนครับหมูครับหมูจี้ครับ
ขึ้นมาตัวแนวดอกนอกจากเขา
เขาบ่
เขาขึ้นน้ำหมูเขาแรง
ขึ้นเลย ค่าแรงก็บ่ขึ้นโอ้ยว่าไปไหนแล้วพี่น้องตามบ้านละ ครับผมกำลังถอนขนหมูนะพี่น้องนี่แล้วไงห้องที่แพ้แล้วก็มักนะครับ หันแซ่บๆนะครับฮิตไม่หีบหันแซ่บๆนะครับกำลังดังไฟเป็นทานนะพี่น้องนี่ครับผม จังเบิ่งตอนหันน้ำกันอีก เทีนึงนะพี่น้อง นี่ครับผมดอกเตอร์ครับจัดให้ครับผม เรามาจานมือหนึ่งครับ จัดจานน้ำกันครับผม บรรยากาศบ้านๆเฮานะครับขางน้องขางคลองนะพี่น้องนะ เสียงรถเกี่ยวดังวือๆนะพี่น้องเกี่ยวเขานะครับให้ทุกถ่ายครับเกี่ยวเขาด้วยน้ำ
แมน มันอ่ะ
อันนี้กำลังเอาหมูไปหมักครับผม <laughs> ด็อกเตอร์ครับผมนี่จานด็อกเตอร์ครับ
เป็นโซเฟอร์วันนี้
เป็นโซเฟอร์ครับเป็นโซเฟอร์เป็นทั้งเชฟเป็นทั้งโซเฟอร์ครับผม จานแปลงครับจานแปลงน้ำดักมากครับเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมเครื่องให้ครับอีกเครื่องให้จ่งไว้ให้ปลากินครับผม <laughs> หมอนกบครับผมนี่กำลังพาหมูไปอาบน้ำครับอาบน้ำซอสครับพี่น้อง ผมจัดจานกันครับผม ใช้ดีครับ ครับผมพี่น้อง หลังจากยังก่อน ถอนขนแล้วแพ้แล้วนะครับ
แพ้
แพ้คือแพ้บนปะ
บ่ละ
บ่ดิกำลังมักนะครับพี่น้อง มักท่าซอสท่าเครื่องครับ เราจะไปหั่นแซ่บ ครับผมล็อกเตอร์จัดให้ครับผม นี่
ใส่เกียร์ได้หลาย
ใส่เกียร์ได้เกมดิ มาทานเลยครับผม หั่นหมาไม่เป็นหั่นหมูครับผม จานล็อกเตอร์จัดให้ครับผม
ถ้ากินน้ำกันนะครับ
กินน้ำกันแซ่บๆนะครับมาเขามันติใหม่หรือเปล่าใหม่
ยันแตะบ่สุกเลย
มาทางนี้แน่สีโค้งนั่นไงขาวครึ่งมึงก็
ยันแตะบ่สุก
อันแต่เป็นสิวอุ่นละอันเดียว มีเงินแล้วก็สุก5:60มันสุกเลย ครับผมพี่น้องกำลัง ถ้าเครื่องนะครับหมูหันครับ คอยเบิ้งเรื่องหีบน้ำเตาอีกทีหนึ่ง
เป็นสูตรครับ
เป็นสูตร
สูตรเฉพาะครับ
16 16 88เลย
จำสูตรบ่ได้ครับ
เอามือออกมาตัวเดี๋ยวนะ <laughs> กำมาเปะทั้งนั้น
แซ่บที่สุดจำสูตรบ่ได้ครับ
<laughs> เจ๊ได้ทีเดียวดิ
ที่ใดที่เดียวไปนี่ไม่เลยไปไงไปหนา
เปียวอยู่บ้านไหนล่ะเอะ
อัน
เอะ
ไม่
ครับผม ไปเบื้องตอนหันตอนนี้น้ำกันอีกทีนึงครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องเขาหีบเรียบร้อยแล้วครับ ครับหมูหันเท่าครับผมจากหมูหันสิกลายเป็นหมูปิ้นนะพี่น้องปิ้นซ้ายปิ้นขวาครับผมปิ้นหาปิ้นหลังครับผมจัดด็อกเตอร์ครับ
เอาไหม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 
อย่างเนาะ จอดจัดแล้วครับผม ท่านด็อกเตอร์ครับผมนี่ครับผม <laughs> จัดให้เลยครับผม จากหมูหันสิกลายเป็นหมูยังวะ
หมูปิ้นครับผม
หมูปิ้น
คันรถอยู่พาโยกครับบ่ได้ปิ้นครับคันรถอยู่ได้ก็ได้หมุน
ปิด
อยู่ที่รถอยู่
นี่ครับเตาห่อว่าฐานครับผมนี่
มาตามครับผม
เตาห่อว่าฐานเลยรถอยู่เป็นส่วนประกอบสำคัญครับผมยางแตกอยู่ครับผมอยู่กองไฟแล้ว
ตัวบ่น้อยดอกแต่ก็บ่ใหญ่
ครับผมตัวพ่ออยู่ดีได้กินครับผม จังว่าเบิ่งกันอีกทีนึงครับเขาทำการ
เออ
เขาเตาแล้วย่างแล้วนะพี่น้องเนาะ
เอาของมาฝากผมแน่ผมเอาเงินไปให้ดอก
กองไฟกำลังเห็นเป็นถ่านไว้นะครับเพื่อที่เสริมถ่านให้เขาไปเรื่อยๆนะครับ
หน้าจอโทรศัพท์
นี่ครับ จากหมูหันที่กลายเป็นหมูปิ้นนะพี่น้องปิ้นหน้าปิ้นหลังปิ้นซ้ายปิ้นขวาเอานะครับเพราะว่ามันหันไม่ได้นะครับเพราะว่าเตาเขา ออกแบบผิดพลาดนะพี่น้องเนาะ หมูมันเงี้ยก็เตานะครับ <laughs> เลยหันมาได้ครับผม ครับผมมาตรฐานครับผม จดจานกันครับเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับ พี่น้อง สายดีครับจะได้ครับมาเนี่ยล่างรถแล้วครับจอดครับจอดล่างครับผมนะครับจานแปลงครับผมกำลังจะได้ครับผม นะครับยงเทิงครับผมครับเองล่างเองครับผมสอบเองครับผม จะวางเงินไม่ได้เข้ากระเป๋าเองครับผม <laughs> กระเป๋าเองเข้ากระเป๋าแม่แล้ว
เกี่ยววัดปีแต่เงินบ่มีดอกครับ
เจอบัดปีแต่เงินมาเข้ากระเป๋าจังเดียวนะพี่น้องเนาะ เอาครับผมบอกเห็นว่ามวนครับหยอกม่วนของมวนกันไปนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อันนี้โคบต้าครับกันนี่ค่อยท่องครับล่างไก่เรียบร้อยแล้วครับผมอีเหลียงครับ นี่ครับผมทีมงานครับล่างรถครับผมเหมือนกรุ๊ปนะพี่น้องเนาะทางน้องทางคล้องบ้านเฮานะครับผม นะครับผม เหมือนกรุ๊ปครับผมพี่น้อง ยังเบิ่งกันอีกทีนึงครับตอนรถตอนเฮาเก็บรถแล้วนะครับตอนนี้กำลังล้างรถนะครับ ตอนเกี่ยวเฮาบ่มีเวลาได้ถ่ายให้ได้รับชมมาได้นะพี่น้องเพราะว่าเฮา ตากล้องเฮาก็ไปขับรถเกี่ยวนะพี่น้อง ครับผม จอดจ่ายน้ำกันครับผม บรรยากาศอีสานนะครับบ้านๆครับผมที่ข้างหนองข้างคลองครับสูบน้ำครับผมเนี่ยสูบน้ำมาจากให้หน้าครับผม สูบน้ำจากให้หน้าครับผม ล้างรถนะครับ ครับผมจานแปลงจัดเองครับผม
ลงทางรถแล้ว
เสียแปลงนะครับผมฝากไว้นะครับพี่น้อง
พี่น้อง
อีสานดีครับนี่ครับผม
ผู้ใดอยากซื้อบอกว่าซื้อเอาเนี่ย
ครับผมผู้ใดอยากสนใจครับผมรถคันนี้60ครับผม
ขายครับขายครับ
DC 60 ครับ
ไอ้น้ำมัน
ราคาบ่แพงมาได้ครับผมแสนน้อยๆครับผม สนใจติดต่อได้ครับทาง คอมเมนต์มาไว้ก็ได้ครับอีสานอินดี้ Channel ครับผมฝากไว้นะครับ DC 60ครับผม เดี๋ยวเขางามครับผม นวดเขาอยู่แล้วครับผมขอไว้นะครับ ครับผมพี่น้อง นี่ครับท่านด็อกเตอร์กำลัง ท่ายังอ่ะ
ถ้าหมูปิ้นครับ
ท่าผมปีน <laughs> เอาอย่างท่า
ไม่ไผ่
ไปโอ้ครับผมเอาไปท่าครับพี่น้องเนาะน้ำไม่ยังเอา เติมสีสันเข้าไปหน่อยเติมซอสเข้าไปนะครับพี่น้อง
น้ำ ไอ้น้ำตาลสองเท้าครับผม
น้ำตาสองเจ้าครับผม สองข้าวสีดำนะพี่น้องเนาะ
สองสีดำ
เติมสีสันเข้าไปนะครับรสชาติเข้าไปเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวให้หนังใหม่นะให้หนังกรอบ แล้วก็ครับจากหมูหันกลายเป็นหมูปิ้นแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าเตาห่อ ออกแบบมาหันมาได้นะครับเป็นเตาฉุกเฉินนะพี่น้องนี่ครับประกอบด้วยรถยูเป็นหลักครับผม รถยูก็มีส่วนร่วมนะครับในการ ปิ้นหมูห่อมือนี้ครับผม
ขาดบ่ได้
ครับผมไปเรื่อยๆครับผม
ผู้สนับสนุน
แนวมือนี้ใจเย็นมาได้ครับใจร้อนมาได้ครับผม
สปอนเซอร์ไล่ไงครับ
จะไปตื่นได้ไง
รถอยู่ครับผม
รถยูครับผมนี่ ขอบคุณสำหรับ ผู้สนับสนุนหลักในการทำเตานะครับรถยูครับผมขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับผม มวนโกมเหมือนกันพี่น้องกำลังปิ้นหมูนะครับกินแซ่บๆนะครับหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมานะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผลไม้ผลมือเข้ากับนี่นะครับหาแนวอยู่แล้วกินแซ่บๆนะครับเมนูแซ่บๆมาจากของกินนะครับหลังจากที่ สู่เวียกสู่งานมานะครับ รถเกี่ยวกับล่างเรียบร้อยนะครับถ่ายแห้งนะครับมื้ออื่นเขาคอยเดียวเขาไปเก็บได้นะครับ ฝากไว้นะครับผมพี่น้องอีสานอินดี้ Channel ครับ ฝากลูกฝากหลาน อีสานรุ่นใหม่ครับไม่รุ่นใหม่ครับผมนี่ครับดรครับผม สนใจส่วนห้องก็ คอมเมนต์มาไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวเขาจะบอกสูตรครับเขาก็จำมาเลยกันว่าเขาเห็นยังไงครับผม ครับผมจดจานแล้วกันครับผม นี่ครับผมพี่น้อง โอ้หลังจากที่เขาย่างปีนไปปีนมานะครับนี่เขาก็ซอยไปแล้วนะครับผมเครื่องผูแล้วพี่น้องครับผม นี่ครับคำแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็จะสู่ต่อไปครับพี่น้องเมื่อนักกินแซ่บๆของเขากันในคำกันนี่ครับ หมูปีนครับหมูปีนหรือว่าหมูหันครับผม
วันนัดเอา
เขาหันมาได้เขาก็ปีนเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมโอ้เกี่ยมใหม่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กินไปเครื่องผูแล้วพี่น้องนี่ครับผมทีมงานเขาอยู่ทางพี่ครับผม นี่ครับผมโอ้ยเป็นอะไร อาการ ตรวจจ้าทำกันครับพี่น้องครับผม นี่ครับโอ้ยขักหลายครับผมหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วครับ หาแล้วกินแซ่บๆนะครับเมนูแซ่บๆกินน้ำกันครับผมเนี่ยครับ
ที่เป็นเลย
กินไอความเป็นอีสานยังอยู่คือเก่านะครับสำหรับอีสานอินดี้ Channel ของเราครับผม ฝากไว้นะครับผม
สุกเดเล่า
สุกได้แล้วจะเท่าเสาร์อาทิตย์ป่ะ
เท่ากับเราเข้าปาก
เอาเลยจัดไปครับผมชาตินี้บ่มีชาตินี่จวดอย่างเดียวครับ ชาติหน้าบ่มีหรือว่ามีกับบ่รู้นะครับผมแต่ว่าชาตินี้เขาจวดไปก่อนพี่น้องครับผม
ไปกับเจ้าตัวเนาะ
ฝากไว้นะครับผมมาพี่น้องกิน หมูหันหมูปิ้นน้ำกันแซ่บๆนะครับผมนี่ครับผม โอ้ยคักหลายพี่น้อง สวัสดีกินนะครับห้อง เฮ็ดเองทุกขบวนการนะครับเฮ็ดเองทุกอย่างครับผมตั้งแต่ดังไฟตั้งแต่ แค่หมูตั้งแต่หมักเครื่องปิ้งเฮ็ดหีบเฮ็ดหยังเบิดทุกอย่างเฮ็ดเองครับผมพี่น้องจดจานกันครับผม ฝากไว้นะครับผม อีสานอินดี้ ฝากก้อนทำนี่ครับผม พี่น้องมา กินข้าวแลงนำกันครับผม กินหมูหันนำกันครับผม กินหมูปิ้งนำกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวยกเครื่องหนึ่งครับ เครื่องหนึ่งกินไปแล้วครับผม <laughs> ครับผม ฝากไว้นะครับ
สามสี่คนนี่เองนะครับ กับข้าวกับน้ำ
อีสานอินดี้